มีเรื่องหนักเรื่องนึงแต่อยากชวนคุยบางทีเอ่อเราก็ไม่ได้ตามเรื่องนี้เลยพี่เลาะเราเคยพูดถึงเรื่องของเอ่อ ที่เอ่อที่กระทรวงมหาดไทยเขาประกาศว่าจะให้มีการเปิดเอ่อบ่อนพนันใช่ไหมพนันที่เกี่ยวที่เกี่ยวกับสัตว์นะคะ ที่เกี่ยวกับสัตว์อย่างเช่นพนันวัวชนแข่งม้าชนไก่ตีไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็เข้าใจว่ามันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งแล้วมันก็อยู่ในสังคมไทยมานานแล้วแต่ล่าสุดเนี่ยที่รัฐบาลชุดเนี้ยเขาพูดคือว่าเขาจะทำให้การพนันแบบเนี้ยการชนวัวการตีไก่การเอาสัตว์มาชนกันแล้วก็มีการพนันขันต่อเนี่ยเขาจะทำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์
ตีไก่
พอพูดถึงว่าโอ้โหรัฐบาลจะส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยคนที่เอ่ออยู่ในวงการของสัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมเขาก็เอ๊ะกันตัวใหญ่ๆเลยค่ะเอ๊ะที่ไม่ใช่คุณเอ๊ะนะเขาบอกว่าแบบนี้เนี่ยมันสวนกระแสโลกเลยนะคะ คือเดี๋ยวนี้กระแสของโลกประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยประเทศที่ก้าวไปสู่ความศิวิไลซ์เนี่ยเขาใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมใส่ใจเรื่องสิทธิสัตว์ใช่ไหมคะการที่พนันขันต่อการชนไก่ชนวัวอะไรเงี้ย กับการที่เอาสัตว์มาเป็นอาหารเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ การที่คุณจับสัตว์มาชนเนี่ย คุณกำลังทารุณกรรมสัตว์แต่รัฐบาลกำลังส่งเสริมแล้วก็ เป่าประกาศไปว่าจะทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ประเทศที่พัฒนาแล้วเขามองลงมาเนี่ยเขาจะมองว่าโหไทยแลนด์นี่มันบ้านป่าเมืองเถื่อนหรือเปล่าในขณะที่หลายๆภาคส่วนเนี่ยเราก็กำลังที่จะรณรงค์ใช่ไหมให้ไทยเราเนี่ยก้าวไปสู่ความเป็นประเทศที่ develop อะ develop country อะแต่เรากำลังย้อนกลับไปแบบนี้มันก็จะมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งค่ะที่เขาไป ไปร้องเรื่องนี้เมื่อวานนี้ค่ะเขาไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของบ่อนพนันสัตว์พอกลุ่มคนพวกนี้ไปร้องเรียนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคนอีกกลุ่มนึง มาตีเลยค่ะว่าอย่ามาดัดจริตมาต่อต้านไก่ชนพวกคุณยังกินไก่กันอยู่ทุกวันเลยเออคุณจะมาต่อต้านไก่ชนทำไมเออ ใช่ไหมคะมันก็เลยมีการตอบคำถามค่ะว่าไอ้พวกที่มาต่อต้านการทำบ่อนไก่ไก่ชนเนี่ยเป็นพวกดัดจริตคุณยังกินไก่กันอยู่ทุกวันเลย คำตอบของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ดิฉันอ่านจาก Facebook ของคุณนิรันดร์ประวิทนานะคุณนิรันดร์เนี่ยก็จะทำมูลนิธิอ่า Just for Paul ก็คือมูลนิธิที่ช่วยเหลือสัตว์เนี่ย เขาอธิบายแบบนี้ค่ะว่าการฆ่าเพื่อเป็นอาหารกับการฆ่าเพื่อการพนันนั้นมันแตกต่างกันมาก มนุษย์เป็นสัตว์กินเนื้อ แม้กระนั้นเราก็ยังพยายามรณรงค์การฆ่าที่มีเมตตา เราเคยต่อต้าน เค เอฟ ซี ในอินเดียที่เลี้ยงไก่อย่างเลวร้ายและทารุณกรรม เรื่องนี้ก็ไม่ต่างกันค่ะ คุณค่าหนึ่งชีวิตเพื่อที่คุณจะได้กินและก็มีชีวิตรอด นั่นเป็นวิถีของสัตว์กินเนื้อ ก็คือมนุษย์เป็นสัตว์กินเนื้อ แต่เราไม่ใช่ฆ่าเพื่อเงิน หรือฆ่าเพื่อความสนุก แต่ที่เราเอาไก่ไปชนกันเนี่ย เราทำเพื่อเงิน เงินของเจ้าของไก่ชนที่ชนะใช่ไหมคะ ความสนุกสนานของคนที่เชียร์ อันนั้นมันเป็นกะ เป็นการฆ่าแบบทารุณไง แต่ถ้าเราฆ่าเพื่อที่จะนำมาเป็นอาหารเนี่ย เราจะใช้วิ- วิธีการฆ่าที่มันทารุณน้อยที่สุดอะค่ะ ใช่ไหม มัน เรา เรา เราก็ถาม ถามกัน กันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยมีการรณรงค์ต่อต้านว่า คุณอย่าไป อย่าไปรณรงค์นะ ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย การชนไก่อะไรเงี้ย คุณป่าวประกาศไปทั่วโลกอะ เขาจะหัวเราะเอานะ นี่
พี่ตาครับ
อันนี้อิง
พี่ตา
ค่ะ
ผมคิดถึงเรื่องหนังเรื่องจูราสสิคพาร์ค
ค่ะคุณแจ๊ค
นะพี่พี่ตานะ
ค่ะค่ะ
ที่ที่มีไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่อ่ะขึ้นมาเนี่ย แล้วปรากฏว่าเขาไปฆ่าไดโนเสาร์ตัวอื่นน่ะ
เออ
แล้วแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยเขาไม่ได้ฆ่าเพื่อกินนะ เขาฆ่าเพื่อความสนุกอะนะฮะ มันมันคือเขาคือเขาคือเขาฆ่าแล้วเขาไม่ได้กินนะพี่ตานะฆ่าแล้วก็ไปฆ่าไปฆ่าไปฆ่าอย่างเงี้ยเออผมไม่รู้สิพี่ตาผมอาจจะมองเรื่องของการทารุณกรรมอะนะฮะคือเรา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 อย่าว่าแต่คนอื่นเลยพี่ตา
อืม ค่ะ
เราเองเนี่ยถ้าเกิดมีใครให้เราไปทำอะไรกับซึ่งกันและกันก็ได้บาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่ชอบเลยพี่ตาแล้วสัตว์อ่ะ
ค่ะ อืม อืม
นะฮะมันไม่ควรทำนะแข่งขันกัดหมาอะไรพวกนี้นะฮะที่ผมเห็นต่างประเทศอะนะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะเออๆ
อันเนี้ยมันมันไม่รู้สิอย่างทุกวันเนี้ยเปิดฟีดเนี่ยยังเจองูกระทิงอ่ะ ผมก็บอกเฮ้ยมันเอาเปรียบเขานะคุณให้เขาวิ่งมาแล้วก็เอามีดไปแทงเขาแทงเขาอะไรเงี้ยแล้วโอ้โหคุณชนะคุณ
อืม
เก่งมากอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าเดี๋ยวนี้ในต่างประเทศเขาก็ยกเลิกไปเยอะนะพี่ตานะเรื่องพวกนี้ครับ
ค่ะ
ผมผมขอให้ให้ข้อมูลอีกมุมหนึ่งนะ
อืม ค่ะ
เอ่อ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันไม่มีการ คือคือสมัยเนี้ยอะไรอะไรก็หลุดออกมาได้เสมอจากโต๊ะทำงานของปลัดกระทรวงอธิบดีแล้วมันก็เป็นข่าวต่างๆทีนี้ผมคิดว่า มันมีแกปของการสื่อสารอยู่ระหว่างคนปฏิบัติงานแล้วก็ระหว่างคนข้างบนแล้วก็ประชาชนธรรมดาอย่างพวกเรา เอ่อจริงๆแล้วเรื่องนี้นะครับมันมีพรบ การพนันปีสองสี่เจ็ดแปด นะครับ แล้วก็มีการแก้ไข ในปีสองพันห้าร้อยห้าแล้วก็มีกฎกระทรวงออกมาปี ล่าสุดก็คือปีสองห้าสี่แปด คือปัจจุบันเนี้ยเรามีบ่อน ใช้ว่าใช้คำว่าบ่อนที่ถูกกฎหมายนะครับ ตามพรบการพนันเนี่ย เยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อนตีไก่ อ่า ปลากัดนะครับ อ่า บ่อนชน ชนวัวนะครับทางใต้ คือพวกนี้มีมานานแล้ว มันเป็นการเล่นของ ของพื้น พื้นบ้าน แต่ทีนี้ ผมอยากให้มองมุมมองแบบนี้ครับ คือมองในแง่คุณธรรมจริยธรรม มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกแน่นอน คือมันเอาสัตว์ไปไปทรมานอะไรต่างๆ อันนี้ อันนี้ อันนี้ผมไม่เถียงนะครับ ไม่ ไม่ปฏิเสธ ทีนี้ถ้ามองในแง่ของบริบทของคนทั่วๆไปเนี่ย คือเรื่องนี้มันอยู่กับสังคมไทยมานานมากนะครับ ผมเชื่อว่าก่อนที่ออกพรบการพนันปี สองสี่เจ็ดแปด สมัย สมัยรัชกาลที่แปดเนี่ยนะครับ ในหลวงรัชกาลที่แปดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผมว่ายากมากนะครับ ยากมาก คนตัดสินใจเหมือนกับ เหมือนกับที่เรากำลังคุยเรื่องของกัญชา กว่าจะออกมาได้นี่ก็ โอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ใหญ่ก่อนจะไปเรื่องกัญชาที่คือ
ครับ
คือต้าเข้าใจนะว่ามัน มัน อ่า กฎหมายเรื่องบ่อนพนันสัตว์มันมีอยู่นานมาแล้ว จริงๆแล้ว เพียง เพียงแต่ว่าที่หยุดไปก็เพราะ เพราะโควิด แต่ที่มันน่า มัน มันน่าอายก็คือว่าอยู่ๆรัฐบาลก็มาประกาศไง ว่าจะทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์
อืม
คือ คือซอฟต์พาวเวอร์นี่พูดกันเกร่อโดยไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจแล้วบอกบอกว่าจะ จะ จะทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์อ่ะ
ตรงเนี้ยที่ผิด
ซอฟต์
ตรงเนี้ยที่ผิด
เอออันนี้มันผิดใหญ่ ผิดมากเลยอะค่ะ
ครับ
พี่
ตรงเนี้ยที่ผิด
เออ
ครับพี่ตาว่าเขามาหาเองก็คนแหละกลุ่มที่พี่มันก็มีคนที่เล่นไก่ชนเล่นวัวชนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออสัญญาณ
นะ
คุณ คุณแจ็ค สัญญาณคุณแจ็คแกว่งๆนิดนึงนะคะ เออ ได้ยินไม่ชัดค่ะ อ่าฮะ
คือมาหาเสียงกลุ่มพวกชนกลุ่มวัวชนอะไรพวกนี้ว่านะการหาเสียงแบบนี้นะครับพี่ตา
ขออนุญาตสรุปมันคือการส่งเสริมให้คนไทยเล่นการพนันนั่นแหละครับ
เออ
คราวนี้เล่นการพนันกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ใช่ค่ะ เอ่อ มีคำถามของคุณช้างยิ้ม คุณช้างยิ้มถามว่าทำแบบคนชกมวยได้ไหม มีนวม มีกติกาเรื่องของไก่ชน คืออย่างนี้ค่ะ ใครๆเขาก็บอกว่าสัตว์เนี่ยมันก็ต่อสู้กันเป็นเรื่องธรรมชาตินี่ วัวตัวผู้มันก็สู้กันแย่งวัวตัวเมียอยู่แล้ว ไก่ปกติในธรรมชาติเนี่ยมันก็สู้กันอยู่แล้ว อย่างไก่ชนเนี่ยมันก็สู้กันอยู่แล้ว แต่คุณช้างยิ้มคะเราต้องดูจริงๆว่าสัตว์ในธรรมชาติเนี่ยเวลามันสู้กันสมมติอะไก่สองตัวเนี่ยมันสู้กัน พอมันสู้กันเนี่ยไก่ตัวที่รู้ตัวเองว่าสู้ไม่ได้กำลังจะแพ้เนี่ยมันจะหนีนะ มันจะหนีธรรมชาติของมันเนี่ยมันก็จะหนีไปอ่าหนีไปก็คือแพ้ไปละแต่ถ้าเป็นไก่ชนเนี่ยเวลามันสู้ไม่ได้มันหนีนะมันหนีไม่ได้นะคะเพราะว่ามันถูกจับให้ไปสู้กันในที่แคบๆและสมมุติถ้าเกิดว่ามันหนีเนี่ยมันก็จะถูกบังคับให้สู้ต่อสู้จนบางทีตายอ่ะตายคาขณะกำกำลังสู้กันเนี่ยอันนี้คือการทารุณกรรม มันไม่ได้สู้กันด้วยธรรมชาติของสัตว์นะคะ คุณกุ้งบอกว่าคุณกุ้งหรือคุณกุ้งบอกว่าบ่อนไก่ชนไม่ผิดกฎหมาย ที เอส พี ซี เอ เหรอครับ เพราะไก่ชนถือว่าไม่ใช่สัตว์เพื่อการบริโภคแบบไก่เนื้อไก่ไข่ อันนี้ดิฉันไม่แน่ใจนะคะ เรื่องของกฎหมาย แต่ว่าถ้าดูสากลเนี่ย อย่างตอนนั้นอย่างคุณอินทรเดียถามว่าเหมือนเรื่องกระแสเอาลิงมาขึ้นมะพร้าวหรือเปล่าครับ ใช่ ตอนนั้นเนี่ยพอมีข่าวว่าไทยเอาเอาลิงมาขึ้นต้นมะพร้าว น้ำมะพร้าวของไทยเนี่ยก็ถูก ก็ถูกต่อต้านใน ในสหราชอาณาจักรใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยถ้าเราสนับสนุนการชนไก่สนับสนุนการชนวัว เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะถูกต่อต้านการส่งออกเนื้อเนื้อไก่จากต่างประเทศก็ได้
จริงๆประเด็นมันผมคิดอย่างเงี้ยคุณตะ
อืม
คือเอาเอาเอาตรงๆนะครับเอาอย่างวันเนี้ยที่ ที่มีมีอยู่ก็คือ อย่างสนามมวย นะครับสมัยก่อนมีสนามม้า สนามม้านี่ก็คือต้องไปซื้อ ticket นะครับแล้วก็ไปไปแทงแทงม้าว่าม้าตัวไหนจะเข้าวินอะไรต่างๆนะครับ ถูกกฎหมาย เอ่อสนามมวยเนี่ย มีใครบอกผมได้ไหมครับว่าสนามมวยทุกที่ในประเทศไทยไม่มีการพนัน มันมีทุกที่ครับ ความหมายคือ การพนันที่มันเกิดจากหรือธุรกิจที่มันเป็นสีดำสีเทาที่มันเกิดจาก บ่อนเหล่านี้นะครับอันนี้ผมห่วงมากกว่า ไอ้การละเล่นต่างๆเนี่ยถ้าเป็นการเล่นพื้นบ้านสมัย สมเด็จพระนเรศวรที่ยังชนไก่อะไรต่างๆอันนี้ผมคิดว่า ยังไงก็ตามมันก็คือการละเล่น นะครับแต่การละเล่นเนี่ยอย่าลืมนะฮะ เอ่ออย่างเมื่อกี้ท่านท่านที่บอกเมื่อสักครู่นี้ไก่ชนเนี่ย คุณตะ แพงมาก แล้วเขาก็จะถนอมมากนะครับเขาจะเขาจะหวงมากๆตัวนึงเป็นล้านล้านบาท แต่ มองในแง่ของกีฬา ก็มองมองได้นะครับไม่ผิดมองในแง่ของคุณธรรมก็ไม่ผิดฮะก็คือผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้อง เอ่อเอาเอาเอาหาจุดจุดร่วมให้ดีๆว่าตกลงจะเป็นยังไงแต่ผมห่วงที่สุดคุณตะ ผมห่วงเรื่องสังคมมากกว่า สังคมที่รับรู้ออกไปจากการการออกเอกสารแบบนี้ลักษณะแบบนี้ มันทำให้เกิดการรับรู้โดยปริยายว่ารัฐบาล ส่งเสริมสนับสนุนอันเนี้ยคุณตาพูดถูกไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับอะไรเป็นซอฟต์พาวเวอร์อะไรอะไรก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์คุณเข้าใจคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ดีได้ดีมากน้อยแค่ไหน นะครับคือพูดสนุกปากออกไปแล้วสุดท้ายเนี่ย ผลกระทบก็คือเกิดอยู่ที่การรับรู้ของแม่ชนน่ะเหมือนกัญชาเป๊ะเลยฮะคุณคุณตา ที่มีคลิปออกมาสุดท้ายมีเด็กไปสูบกัญชาพีกัญชาต่างๆเด็กมัธยมสูบกัญชาหลังโรงเรียนนี้คือเพราะการสื่อสารแบบนี้มันเป็นการสื่อสารที่ที่ผิดพลาดออกมา จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าทำแบบนี้มันถูกทำแล้วมันดี อันเนี้ยอันนี้คือเรื่องใหญ่ที่ผมเป็นห่วงที่สุดครับครับผม
แน่เป็นไงคะ เอ่อ
ได้เห็นคุณโน้ตเข้ามานี่ครับ
หลายๆคน
คุณโน้ตขึ้นมาหรือยังโอเค
คุณนศคุณนศคืออ่าคุณนศสวัสดีค่ะ คุณนศคะ
สวัสดีคุณโน้ต
เอ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่นพพร
อิจฉานะอิจฉานะอิจฉานะ
คนหนีไปเที่ยวเหรอพี่อิจฉาคนหนีไปเที่ยว
ฮะ อิอิอิจฉา Porsche Design
อ๋อทั้งนาฬิกาทั้งรถเลยเนาะ
Porsche Design
เออ ต้องให้คุณโน้ตเล่าให้ฟังหน่อย Porsche ที่มีคันเดียวในประเทศไทย เออ <laughs> ยังยังไม่ได้เปิดใหม่สงสัยสงสงสัยยังวุ่นวุ่นอยู่ค่ะ
ก็แต่ฟังพี่ตาฟังพี่ใหญ่แล้วก็รู้สึกผมผมอยู่ต่างประเทศมานานนะครับผมเห็นประเทศไทยแต่ละนโยบายนะพี่ใหญ่พี่ตาทุกท่านคืออะไรเราเราเสรีกันเยอะจริงๆเลยนะฮะเสรีต้มเบียร์ต้มเหล้านะครับเสรีกัญชาเสรีเอ่ออะไรกันเสรีไก่ชนโอ้โหประเทศไทยคือคือคือทำไมไม่ไม่ไม่มีคนพยายามมาคิดว่าอาชีพใหม่ๆทำอะไรเทคโนโลยีทำอะไรทำให้คนไทยก้าวหน้า
เออ
แต่ผมฟังแล้วก็เหนื่อยใจนะเห็นแต่นโยบายนี่เรามีมีแต่นโยบายพวกเนี้ยฮะพี่แต่
นะมันผมก็คิดว่ามันมันแปลกๆผมมาเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่าครับ
อืม
การที่เราเกิดเอ่อกีฬาประเภทนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันเป็นการตอบสนองสัญชาตญาณดิบของมนุษย์เราเองนะครับ พี่ๆครับ เรานึกออกไหมครับว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เกิดเอ่อสนามที่อยู่ที่อิตาลีใช่ไหม Gladiator ใช่ไหมครับ ที่เป็นเอ่ออะไรนะ ใหญ่ๆ เป็นคอลอสเซียมใหญ่ๆ ใช่ไหมครับ แล้วข้างล่างนี่เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการที่เราเนี่ยเอามนุษย์เนี่ยมาฆ่ากันเองเห็นปะแล้วก็แบบมีปล่อยเสือลงไปอะไรก็ว่าไปเนี่ยนะ แล้วทำให้คนในในในจักรวรรดิเนี่ยมีความสุขหรือว่ามีความบันเทิงใช่ไหมฮะ เราจะเห็นว่าในหนังเนี่ยเออคนลงไปเออไปสู้เนี่ยเป็นจับเป็นทาสเนี่ยนะแล้วก็ลงไปสู้ไปโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับ หรือว่าการกีฬาแบบอย่างถ้าในแถวเอ่อโรมันสมัยเออเขาเรียกอะไร ขี่รถม้าหมุนๆใช่ไหมแล้วก็เอาหอกแทงกันเนี่ย คนดูก็จะโอ้โหสนุกสนาน คือมนุษย์เองเนี่ยนะครับ ก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งนะ ในลึกๆของเราเนี่ยนะครับ การที่เราเอ่อเรายังมีเอ่อสัญชาตญาณในการที่อยากจะฆ่าฟันกันอยู่เนาะแต่เวลาผ่านมาผ่านไปอ่าพันปีสองพันปีนะครับ เรื่องของเอ่อสิทธิมนุษยชนเรื่องของอะไรต่างๆ เราพัฒนาขึ้นมานะครับ โดยการที่เรามีกีฬาเข้ามาแทนที่ไงฮะนะฮะเราจะเห็นว่าเรามีฟุตบอล เรามีเทนนิส เรามีสิ่งที่เราต่อสู้กันแล้วไม่ว่าเมื่อวานที่ผมไม่ได้เมื่อวานผมก็นั่งฟังนะ แต่ว่าผมมีความรู้เรื่องฟุตบอลน้อยจริงๆครับ ผมก็นั่งฟังอย่างเดียวเพราะว่าคิดว่าพี่ๆมีความรู้มากกว่าผมนะ เพราะฉะนั้นฟังดีกว่า ฟุตบอลเองเนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่าวันสองวันเนี่ยแม้ว่าเมื่อวานก่อนวันที่เจ็ดหรือว่าเจ็ดศูนย์หรือว่าเอ่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันสะใจใช่ไหมนี่แหละมันคือสิ่งที่มนุษย์เนี่ยนะครับเอ่อสร้างขึ้นมาตั้งแต่เราเกิดเป็นมนุษย์ละเพราะเราก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่เราต้องการจะฆ่าฟันกันนะเราก็มีวิธีทางออกอื่นนะ เมื่อเราเจริญทางเอ่อ อะไรดีล่ะเอ่อศีลธรรมนะฮะจริยธรรมขึ้นมาเนี่ยนะครับพันสองพันปีผ่านมาเราเคยนึกไหมฮะว่าเฮ้ยสมัยก่อนเฮ้ยมันสนุกกันเหรอวะเอาคนมาฆ่ากัน <laughs> ใช่ไหม ผมว่าต่อไปถ้าเรามีจริยธรรมมากพอนะไอ้เรื่องพวกนี้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องสนุก นะครับสำหรับการที่จะเอาสัตว์มา มาทำเอ่อก็ไปดูฟุตบอลก็ได้เนาะทำอะไรที่มันไม่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะแล้วก็มีความตอบสนองความบันเทิงได้ และไม่เดือดร้อนไม่เบียดเบียนผมก็ว่าอาจจะเป็นเรื่องแบบนี้ครับพี่ครับอันนี้เป็นความเห็นของผมนะครับ อ้าวเงียบกันหมดเลย
เห็นเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยครับ
ใช่ไหมคือมันมีพื้นฐานมาอยู่อย่างนี้ก่อนนะพี่ใหญ่ใช่ป่ะ พื้นฐานของเรามันเป็นแบบนี้มาก่อน
คือคือ คือคนไทยเนี่ยกับการพนันมันอยู่คู่กันมานานแล้ว แม้ขนาด เอ่อ จะก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาออกอะไรเงี้ยจะ <laughs> มันก็ยังมันก็ยังกลายเป็นการพนันได้
มันติดติดปลายนวมอยู่เรื่อยอะนะแต่ว่าคือ
แล้วก็ ใช่แล้วก็กีฬาทุกแห่งนะ เอางี้อย่างอย่างแดงเดือดเมื่อเมื่อเมื่อกี่วันเนี่ยผมว่าก็
คืออย่าง เออ เห็นไหม
เมื่อวันถัดไปก็มีข่าวมาว่า มีข่าวคนไปปล้นอะไรนะไปวิ่งราวทรัพย์นะครับ เนื่องจากว่าเป็นแล้วก็ใน ในกระเป๋าเนี่ยเป็นกระเขาบอกว่ามีกระเป๋าตกอยู่แล้วก็ไปจับทีหลังได้แปลว่าเป็น เป็นสิทธิ์แมนยู <laughs> อะไรเงี้ย
คืออย่างนี้ฮะคือเวลาที่เกิดเรื่องเกี่ยวกับการพนันพวกนี้เนี่ยเราจะมองเห็นเอ่ออยู่สองสามประเทศนะที่คนที่ชอบพนันเยอะๆอีกอีกประเทศหนึ่งก็คืออังกฤษ นะครับอังกฤษเนี่ยการพนันถูกกฎหมายนะครับมีเอ่อผู้รับแทงเอ่อเต็มไปหมดนะมีหลายยี่ห้อแต่ว่ายี่ห้อที่ผมจำได้คือวิลเลียมฮิล นะครับวิลเลียมฮิลเนี่ยเขาก็เอ่อจะเป็นเอ่อ shop นะมี แต้มต่อมีอะไรให้ดูเขาสามารถจะแทงได้ทุกอย่างนะฮะพี่จะแทงว่าคนเตะคนแรกคือใครนาทีที่เท่าไหร่คือเขามีแต้มต่อให้ทุกประเด็นนะฮะจะจะแทงฟุตบอลจะแทงเอ่อวิ่งสุนัขเกรฮาวจะมีหมดทุกอย่างครับคุณอยากทำอะไรทำได้เลยนะแต่ว่าวิธีการเอ่อเล่นของคนอังกฤษเนี่ยส่วนใหญ่นะคือเลิกงานมาเนี่ยนะครับก็ลงมาข้างล่างนะมันจะมีบาร์เล็กๆก็ดื่มเบียร์กันนะ คนละแก้วแล้วก็คุยกันเฮ้ยเป็นไงวันนี้งานเป็นไงแม่งเออนายบ้างไงบ้างอะไรนะกินเบียร์เสร็จนะครับ เขาก็จะเดินกลับรถไฟฟ้านะก่อนขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยเอาซะหน่อยอ่ะคืนนี้มีบอลที่ไหนในกระเป๋าคนอังกฤษอาจจะมีเงินอยู่ปอนด์สองปอนด์สามปอนด์เนี่ยนะครับเมื่อกี้กินเบียร์ไปแล้วเนี่ยนะก็เหลืออยู่สักปอนด์หนึ่งมั้งอ่ะคืนนี้เอาติดปลายนวมเขาเรียกติดปลายนวมเอาให้เชียร์บอลสนุกลงไปสักปอนด์หนึ่งอ่ะแล้วขึ้นรถไฟกลับบ้านคืนนี้ก็ไปดูบอลอันนี้คือ คือนิสัยคนอังกฤษเนาะส่วนคนฮ่องกงอีกที่หนึ่งเนี่ยที่ชอบดูกีฬาแข่งม้าเนาะ ฮ่องกงเคยจะได้เป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเจ้าภาพฟุตบอลนะครับแต่ว่าสนามฟุตบอลที่ฮ่องกงมันเหลือน้อยเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือสนามม้าเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เอ่อคนฮ่องกงนะครับออกมาบอกว่าเฮ้ยถ้าเตะบอลไม่มีม้านี่ไม่ได้นะก็คือสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นเอ่อ เขาเรียกอะไรเจ้าภาพนะเพราะว่าคนฮ่องกงบอกเฮ้ยมาเตะบอลแทนแข่งม้าไม่ได้ต้องมีแข่งม้าเนี่ยก็ว่าไปนะก็ ฮ่องกงก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่เอ่อคน ที่ผมเป็นว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองการปกครองเหมือนกันนะเพราะว่าดูอย่างอังกฤษดูจากการวัฒนธรรมที่การเอ่อพนันเนี่ยทำให้คนที่อยู่ในนั้นเนี่ยมีความ เอ่อมีความสุขหรือว่าตั้งแต่สมัยโรมันเองเนี่ยนะครับ Gladiator ก็ทำให้คนหรือว่าคนที่อยู่ในจักรวรรดิเนี่ยมี เขาเรียกอะไรอ่ะ สนุกอ่ะนะก็คือมอมเมาแล้วแหละเอาตรงนะก็คือว่าเขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า conquer อะไรนะ control and conquer หรอไม่รู้เหมือนกันนะใช้คำภาษาไทยว่าไงพี่ เอ่อก็ต้องทำให้คนที่เราปกครองเนี่ยมีความสุขด้วยแล้วก็เอ่อ control ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วตามประวัติศาสตร์นะฮะเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนเนี้ยมันก็มีผมก็ว่าเป็นสอบไปทางการเมืองแล้วผมก็คิดว่ามัน มันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะอ่ะ